เรื่องรถเมล์ เอ็น จี วี สี่พัน คันเนี่ยถ้านายกรัฐมนตรีจะไม่เอาเนี่ยนะฮะก็พูดมาชัดๆได้เลยก็อำนาจก็อยู่ในมือนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วถ้าไม่ต้องการให้โครงการนี้เกิด เพราะว่ากลัวว่าภูมิใจไทยจะ เกิดตามโครงการนะฮะกลัวว่านายทุนภูมิใจไทยจะร่ำรวยขึ้นมาเพราะโครงการนี้ถ้านายกกลัวอย่างนั้นก็พูดมาให้ชัดๆไปเลย คือตอนนี้เป็นเหมือนลีลาของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านก็เก่งในเรื่องนี้โดยการที่จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับคุณโสพลสารัมทุกครั้งที่มีการนำเสนอเรื่องของรถเมล์ เอ็น จี วี สี่พัน คัน เข้าสู่การพิจารณาในคณะรัฐมนตรี แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็โยนออกมาทุกครั้งครั้งแรกก็โยนไปให้ใครไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วครั้งที่สองจริงครั้งแรกคือสมัยเป็นฝ่ายค้านแล้วไม่เอาโครงการ นะฮะครั้งที่สองก็โยนไปให้ใครไม่รู้ครั้งที่สามโยนไปให้สภาพัฒน์ สภาพัฒน์ก็อุตส่าห์โยนกลับมาบอกว่าโอเคทำได้ เสร็จแล้ว รัฐบาลครั้งล่าสุดโยนให้กับรองนายกไตรรงค์สุวรรณคีรีซึ่ง ก็มีความพยายามจากแต่ละฝ่ายในพรรคประชาธิปัตย์ในรัฐบาลนี้ ที่ ที่จะ ให้ ความหวัง กับภูมิใจไทย ว่าโครงการนี้เดี๋ยวจะเกิดรอตรวจสอบข้อมูลรอ ดูถึงรายละเอียดในเรื่องของราคาของรถที่จะรถเมล์ที่จะเช่านะฮะ Early Retirement Plan เนี่ยนะฮะเกษียณ ก่อนอายุตามปกตินะเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ขสมกขอดูรายละเอียดนิดนึง ทำอย่างกับสภาพัฒน์ยังไม่ได้ดูมาสภาพัฒน์เขาก็ตรวจสอบมาหมดแล้วเพราะคุณโยนไปให้เขาตรวจสอบเขาก็ใช้เวลาปาเข้าไป สองสาม เดือนนะฮะกลับมาเรียบร้อยแล้วถึงเวลาโยนไปให้รองนายกด้านเศรษฐกิจอีกรอบหนึ่ง คุณโสพลสารัมพูดไว้ได้ถูกว่าเบื่อหน่ายกับการที่จะต้องมานั่งอธิบาย เนื้อหาเดิมๆเบื่อหน่ายกับข้อกล่าวหาว่าโครงการนี้ จะเปิดทางให้รัฐมนตรีในพรรคภูมิใจไทยนั้นโกงคุณโสพลสารัมพูดไว้ถูกเบื่อหน่ายกับลีลาตรงนี้ลีลาในการที่จะพูดง่ายกล่าวหาว่าโครงการของพรรคอื่นมันแย่ แล้วโครงการไหนที่พรรคตัวเองไม่ได้เสนอ ไม่ต้องทำนะผมเห็นใจคุณโสพลสารัมณเวลานี้ผมไม่ได้เป็นห่วงว่าภูมิใจไทยจะจะได้อะไรจากโครงการนี้ผมแค่เซ็งที่ประชาธิปัตย์เนี่ยโยนทิ้งโครงการนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็ไม่ได้เสนอแนวทางอื่น ในการปรับคุณภาพชีวิต ของชาวกรุงเทพมหานครเลยทุกคนที่ต้องขึ้นรถโดยสารประจำทางเนี่ยเบื่อหน่ายกับคุณภาพที่มันต่ำ นะฮะของไอ้ตัวรถที่ใช้อยู่นะฮะ ไม่ต้องพูดถึงมารยาทในการขับรถ ไม่ต้องพูดถึงตรงนั้นนะฮะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องไปแก้ไขในระยะยาวมันเป็นเรื่องของบุคลากรด้วย แต่ว่าประเด็นก็คือว่า ถ้าเกิดคุณอภิสิทธิ์จะไม่เอาโครงการนี้ซึ่งทุกคนก็รู้กันหมดแล้วคือไม่มีผู้สื่อข่าวหรือนักการเมืองคนไหนที่ เชื่อว่าประชาธิปัตย์ตอนท้ายจะยอมโครงการนี้ไม่มีใครเอาถ้าจะไม่เอาก็ประกาศว่าไม่เอาอย่ามัวแต่ลีลาให้ false hope หรือให้ความหวังที่หลอกลวงกับคุณโสพลคุณโสพลจะได้กลับไปบอกคุณเนวินว่าเฮ้ยคุณอภิสิทธิ์เขาไม่เอาโครงการนี้คุณเนวินเมื่อไหร่จะหักคุณอภิสิทธิ์สักที เพราะฉะนั้นนั่งดูเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ผมสงสารรัฐมนตรีคมนาคม ผมไม่ได้สงสารรัฐมนตรีคมนาคมในเรื่องของคุณปิยะสวัสดิ์อมรนันท์ที่ทำไทยไทเกอร์แอร์เวย์เพราะว่าไทยไทเกอร์แอร์เวย์ควรจะทำเพื่อ beat แอร์เอเชียแต่ว่าโครงการนี้ผมสงสารภูมิใจไทยเพราะว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยนะฮะ เขามีนโยบายที่เขาสัญญาประชาชนเขาเสนอขึ้นมาถ้าคุณไม่มีเนื้อหาที่สามารถกล่าวหาเขาได้ว่าเขาโกงแล้วคุณโยนออกไปแล้วคุณบอกว่าเขาโกงเนี่ยคุณเป็นนักการเมืองที่แย่ โครงการนี้ถ้านายกจะไม่เอาก็ไม่ต้องเอาพูดให้ชัดๆนะฮะแล้วคุณก็เสนอแนวทางอื่นในการปรับโครงสร้างขสมกโครงสร้างหนี้ โครงสร้างหนี้นะฮะหนี้เยอะ Early retire ดีลดพนักงานขสมกเนี่ยดี Electronic System เนี่ยไม่ต้องมีกระเป๋ารถเมล์ก็ดี เช่าก็ดีกว่า เช่าก็ดีกว่าซื้อ Maintenance สะดวกกว่า แย่อย่างเดียวอาจจะเป็นราคาที่สูงและอาจจะมีใครเล็งที่จะกินอยู่แต่ว่าไอ้ค่าหัวคิวอย่างนี้มันก็ลดลงมาได้ โดยรวมโครงการอย่างนี้มันต้องมีสำหรับชาวกรุงเทพมหานคร ผู้ว่าก็ทำไม่ได้เพราะอำนาจนั้นไม่มีถ้านายกไม่อยากทำก็โอนไปให้ผู้ว่าก็ได้ นะน่าเสียดายที่ในที่สุดแล้วประชาธิปัตย์ นายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธโดยที่ไม่มี alternative plan ที่ดีกว่าแผนของภูมิใจไทย อย่างน้อยภูมิใจไทยเขากล้าที่จะให้โครงการ ที่โดนใจประชาชน ถามว่าวันนี้คนกรุงเทพต้องการรถเมล์ เอ็น จี วี สะอาดสะอาดไหมดีๆไหม Electronic Ticketing System สะดวกไหมดีฮะคนกรุงเทพต้องการ รัฐบาลไม่กล้าทำโครงการนี้ควรที่จะกล้าซะบ้าง ไปดู Global Voices ครับ
Vamos a dar una
ต้องยอมรับว่าประธานาธิบดีบารักโอบามานะเป็นคนที่ศึกษารัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาอย่างละเอียดนะครับแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกกันว่าเป็น constitutional scholar เป็นนักวิชาการที่เป็น expert เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกา ออกมาพูด แทนกลุ่มชาวมุสลิม ที่เตรียมที่จะสร้างมัสยิด ใกล้ Ground Zero Ground Zero คือพื้นที่ที่ตึก World Trade ถล่มลงมาสองตึกนะครับ คราวนี้ก็ฝ่ายที่เขาคัดค้านเขาก็บอกว่าเฮ้ยนี่ไม่ถูกต้อง ชาวมุสลิมจะมาสร้างมัสยิด ใกล้ๆกับ ตรงตึก World Trade เก่าได้อย่างไรมันเป็นการตอกย้ำถึงความเจ็บปวดของชาวอเมริกันหรือเปล่า โอบามาออกมาชี้แจงได้ตรงประเด็นถูกต้องมากแล้วใช้ความกล้ามากเพราะว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่เขาก็ยังกลัวชาวมุสลิม โอบามาก็ออกมาบอกว่าเป็นสิทธิ์ ของชาวอเมริกันทุกคนที่จะเลือกที่จะนับถือศาสนาอะไรก็ได้ นี่เป็นนี่เป็นบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญที่เปิดสิทธิอย่างกว้างขวางให้กับทุกคนมีเสรีภาพในการที่จะนับถือศาสนาอะไรก็ได้และเสรีภาพที่จะไม่นับถือศาสนาอะไรเลยก็ได้ นะฮะ ในรัฐธรรมนูญกำหนดไว้อย่างนั้นโอบามาออกมาชี้แจงก็โดนคนนู้นคนนี้ว่าว่าเข้าข้างผู้ก่อการร้ายเข้าข้างชาวมุสลิม แต่ว่าในความเป็นจริงโอบามานั้นในฐานะประธานาธิบดีเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็ออกมาชี้แจงแล้วก็ช่วยให้ประชาชนที่คล้อยไปตามกระแสกลัวกลัวชาวมุสลิมไปหมดเนี่ยโอบามาชี้แจงแล้วว่าเฮ้ย ไอ้กลุ่มที่เขาขับเครื่องบิน ชนเข้าไปในตึก World Trade คือกลุ่มอัลเคดาเป็นผู้ก่อการร้ายที่แอบอ้างคัมภีร์กุรอาน บอกว่าตัวเองเป็นชาวมุสลิมทั้งๆที่พูดง่ายๆไม่ได้ปฏิบัติตาม สิ่งที่ได้เรียนมาจากคัมภีร์กุรอาน โอบามาบอกว่าศาสนาอิสลามมันคนละเรื่อง กับเครือข่ายอัลเคดาที่แอบอ้างว่าตนเองนั้นนับถือ นับถือโมฮัมหมัด นะโอบามาตรงมากตรงนี้แล้วก็พอพูดเสร็จ เจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างเต็มเหนียว ซึ่งก็ต้องรับไปแต่ว่าพูดในสิ่งที่ถูก พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามี Daily Quote เรื่องการเมืองครับสักครู่ครับ
Block Buffet Block Out the World รายการ สามสิบ นาทีที่จะรวบรวมสาระ
ข้ารู้ ข้าเห็น โชคร้าย ที่ใครๆ อาจไม่รู้
ข่าว
สวัสดีครับ ผมต่อเติมพงศ์วิเศษสมบัติ Blockbuffet Groove สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นการฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี เทศกาลดนตรีและศิลปะ Glastonbury Festival ที่อังกฤษ
เทรนด์จากต่างประเทศ
สวัสดีค่ะ ซูชิงบล็อกเฟ่คูเทคค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราแนะนำ สิบ อย่างที่คุณควรจะรู้เกี่ยวกับ ไอโฟน สี่
และโลกออนไลน์
สวัสดีค่ะ เก้ค่ะ พบกับช่วง ไวรัลวิดีโอ
มาแชร์กับคุณผู้ชมทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง VoiceTV และ ดับเบิลยู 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 ดอท voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
คนก็เตือนผมว่าอย่าไปพูดถึงอัมสเตอร์ดัมมาก แต่ว่าอัมสเตอร์ดัมเขาผลิตผลงานออกมาบทความแต่ละชิ้นนั้น มันเข้าถึงประเด็นที่ ผมไม่มันไม่ใช่ผม ผมพูดตามตรง คือนักเรียนที่เรียนทั้งรัฐศาสตร์นะการเมืองตอนนี้ในทุกมหาวิทยาลัยตอนนี้เนี่ย นะที่ติดตามการเมืองไทยตอนนี้ก็ต้องวิ่งไปอ่านที่อัมสเตอร์ดัมเขียนเพราะมันตรงประเด็น มันตรงประเด็นในการโจมตีประเทศไทย คือเขาโจมตีประเทศไทยในประเด็นที่มันมันโดน แต่อันนี้โทษทีผมเล่นก่อนนะผมเล่นก่อน นะฮะ ก็คือไทยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับพม่า พม่าก็จะเลียนแบบไทยในวิธีการสร้างประชาธิปไตยแบบครึ่งใบ พม่าก็จะเลียนแบบไทยไทยในการ แปรรูปจากเผด็จการนะฮะออกมาเป็น เผด็จการซ่อนรูป พม่าก็เลียนแบบไทยได้ได้ดี เพราะว่าเราเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเขา ผมพูดถึงเรื่องนี้สองวันที่ผ่านมาแล้วอัมสเตอร์ดัมก็เขียนนะฮะลงใน Huffington Post ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ในสหรัฐอเมริกานะฮะผมดึงมาบาง quote แล้วพูดถึงบทบาทของสหรัฐด้วย ในการยอมรับในการกระทำของรัฐบาลไทย Judging by the Obama administration's silent tolerance of Thailand's violent military-backed regime, you can't blame the Burmese generals for thinking that these are the new rules of the game. The gullible in Washington are duly earning their title. พรุ่งนี้ผมจะพูดถึงบทความนี้มากขึ้นนะครับ เพราะรายละเอียดมีมากกว่านี้ แต่ว่า อัมสเตอร์ดัมเขาบอกว่าทำไมสหรัฐอเมริกาปล่อยปละละเลยให้ให้ไทย นั้นให้รัฐบาลไทยนั้น ละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานโดยการสังหาร ประชาชนที่มาชุมนุมเสื้อแดง แบบที่ได้ทำ นะฮะอันนี้กล่าวหาว่ารัฐบาลวอชิงตันนั้นยอมรับไปด้วย แล้วเหมือนกับว่ารัฐบาลวอชิงตันก็ยอมรับ ในความเป็นเผด็จการซ่อนรูปที่จะได้เห็นหลัง เจ็ด พฤศจิกายนในพม่าไปด้วย ยิ่งทำให้พม่ารู้สึกว่าทำอะไรก็ได้ ดีเหมือนประเทศไทย สหรัฐอเมริกา ไม่ว่า นะฮะจะพูดถึงเรื่องนี้อีกในวันพรุ่งนี้ ไปดูหุ้นกันวันนี้คึกคักมากนะครับ มูลค่าการซื้อหุ้นเหนือ สี่หมื่น ล้าน สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้าน โล แปดร้อยหกสิบห้า จุดเจ็ดเก้า ไฮ แปดร้อยแปดสิบจุดศูนย์สอง มูลค่าการซื้อขายวันนี้เยอะมาก หุ้นปรับขึ้นมา สิบสี่จุดสองสี่ จุดนะฮะ ทะยานผ่านแนวต้านสำคัญก็คือ แปดร้อยแปดสิบจุดศูนย์สอง หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดีเยี่ยมเลยวันนี้ Five Factor จี ดี พี ญี่ปุ่น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไตรมาสสอง หลังจากโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสแรก อันนี้เป็นตัวเลข ที่ ไม่ใช่ของไตรมาสต่อไตรมาสนะฮะ ผมแก้นิดหนึ่งเมื่อกี้เขาคาดการณ์ว่า จี ดี พี ญี่ปุ่นจะโต สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันโตจริง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะขออภัย ยอดการผลิตภาคอุตสาหกรรมอินเดียโต เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนจากที่โต สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะในเดือนพฤษภาคมนะครับนี่เป็นของอินเดียกสิกรไทยคาดการณ์ว่าเงินบาทผ่าน สามสิบสอง บาทยืนยืนอยู่ที่ สามสิบเอ็ด กว่าได้แน่ๆเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมเห็นด้วยตรงนี้ จี ดี พี เยอรมนีโต สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสสองสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีอันนี้เยอรมนีกลับมาฟื้นแล้วนะครับในยุโรป ยอดค้าปลีกสหรัฐเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีเชื่อมั่นปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดหก จาก หกสิบเจ็ดจุดแปด ดีมากๆพูดถึงสหรัฐอเมริกาแล้วก็เศรษฐกิจผมนึกถึงภาพยนตร์เรื่อง Wall Street ซึ่งจะมี Wall Street ภาคสองกำลังจะออกมากำกับโดย Oliver Stone Michael Douglas เนี่ยเป็นพระเอกคนโปรดของผมนะฮะเล่น Wall Street ภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองกับเชียร์ลาบุฟ ดักลาสตอนนี้เป็นมะเร็งในลำคอฮะ แต่เสียงของเขาเนี่ยเป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์ที่สุดนะฮะผมจำได้เล่นเป็นกอร์ดอนเกกโก้เป็นนักลงทุน แล้วไมเคิลดักลาสด้วยเสียงอันหล่อเท่ของเขาบอกว่า greed is good greed is good นะฮะวันนี้ก็เป็นมะเร็งในลำคอซึ่งก็หวังว่าหายโดยเร็วเพราะว่านี่เป็นสุดยอด actor ในยุคนี้นะฮะในระดับที่เล่นภาพยนตร์มาเยอะมากชอบมาก พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมติดตาม Intelligence หลังจากนี้วันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ